สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกาบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งตำเล่าแนวทางอาจารย์ทันเลยยายไพบ่มั่นใจเนาะค่ะมื้อนี้ว่ามีหรือบ่มีคันมีคอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพเนี่ยนะจ๊ะผู้ลางคนก็ว่ามีผู้ลางคนก็ว่าบ่มียายไพก็เลยลงให้เลยนะคะมักเบิ่งตำเล่ามื้อนี้เด่น0 204 509เน้น06 07 08กัน01 02และ03นะจ๊ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขตำเล่าพี่ตูนพี่ตูนบอกว่าตำเล่ามื้อนี้เด่น0หาแนวมาใส่0เนาะพี่น้อง0อะไรดีเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกเนาะแอดฟินิกว่าตำเล่ามื้อนี้เด่น9 9 1 1 9 5 9 1นะจ้ะสำหรับแนวทางของแอดฟินิกเนาะมากับพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของนรสิงห์นะคะอาจารย์นรสิงห์เด่นศูนย์เอามือนี้คนคือให้ศูนย์มาหลายแต่ค่ะพี่น้องคะมือนี้คนคือให้เด่นศูนย์มาหลายแต่จ้าเพิ่นบอกว่า402 405ไอ้420 450เน้น0 04 05และ02สำหรับแนวทางเพิ่นเนาะมากับพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลุงนินลุงนินบอกว่าเด่นตัวเดียวเก่าเอาระหว่างเก่ากับศูนย์ตัวใดจะมาเนาะพี่น้องเนาะมากับพิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วถ้าเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะจ้ะเพิ่นเน้น62 72และ82นะคะพี่น้องชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางเพิ่นนะคะพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางข้างเทิงเพิ่นนะคะพี่น้องคะเด่นบนเนาะจ้าพี่น้องเอาแคปหน้าจอเม็ดเดียว295นะคะ มากับพิจารณานำเพิ่นได้เด้อพี่น้องทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางผู้ลางคนก็ว่าตำเล่ามื้อนี้ผู้ลางคนก็ว่าตำเล่ามื้อนี้บ่มีมีมื้ออื่นเอาผู้ใดรู้จักคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอา อันนี้เป็นแนวทางของแอดประกอบ เพิ่นให้มานะจ๊ะมีเพิ่นเรียน7กับ8 74 75 77 76 83 85 87และ88 475 776 385 788นะคะเน้น385 83 85และ35นะคะพี่น้องมากระจวดจาดน้ำเพิ่นใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเรนโบนะจ้าแอดเรนโบให้มาแคปหน้าจอเด่น4 5 6เนาะ47 48 49 40 57 58 59 50 67 68 69และ63ระวังเบิ้ล44 55 66นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเสือสังฟ้าตำลาวมื้อนี้นะจ้า17กับ16ว่าซั่น25 716และ516มักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะยายไพ่ก็บ่มั่นใจว่ามีหรือบ่มีเอามาเบิ่งแนวทางตำลาวยายไพ่เลขเด่นเข้างวดที่แล้วเข้าเด่น1นะจ้างวดนี้เด่น5กับ3 53 57 52เนาะจ้ะ ชุดวินอยู่ที่5321ติดเบิ้ลพี่น้องถ้าตำลาววันนี้มีติดเบิ้ลถ้าเบิ้ลก็เป็นเบิ้ล22 11ไปสั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาว่าไปตามสูตรเด้อพี่น้องทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางอย่าเอาไปเชื่ออีหยังมากมายเพราะ ว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอด น้ำค้างเนาะ511 811 518 11 15 18 85และ88ตำราวันนี้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ยายไพไม่ได้อ่านให้เนาะให้พี่น้องแคปหน้าจอสำหรับถ้าเป็นรันนะถ้าเป็นแนวทางอาจารย์ท่านใดเลขเพิ่นหลายยายไพกะให้พี่น้องแคปหน้าจออันนี้ของตะวันทอแสงนะคะตะวันทอแสงเด้อพี่น้อง พิจารณาได้ค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเซียนพยักนะคะแกดแค้นไทยว่าสั่นเซียนพยักละว่าตามเล่าเด่น5กับ6 5 4 5 5 5 6 5 7นะคะ6 4 6 5 6 6 6 7เพิ่นเด่นหาคือกันกับยายไพอยู่เนาะพี่น้อง มากะจั่วจ้าคันบ่ออกก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าพี่น้องจ้าคันออกก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันแน่เนาะ ถามยายไพถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าออกอยู่บางอาจารย์กะ เขาเจ้าส่งมาบอกว่าตำลาวงดมื้อนี้มื้ออื่นจังออกว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของละอ่อนเหนือเนาะลาง91 92 93 12 13บน23 21 20นะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เพิ่นเป็นแนวทางของเพิ่นนะจ๊ะเพิ่นบอกว่าเลขเด่น4603เนาะเน้น03 46 04 43และ06เนาะจ้ะ603 460เนาะจ้ะตัวเน้นเพิ่นเนาะ ว่าไปตามสูตรเนาะจ้ะช่องยายไพ่ช่องยายไพ่สีชาแนลยังสีลงคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องอย่าเพึ่งออกมานะจ๊ะแต่ว่าให้มาดูช่องนี้ก่อน งดใส่ซัวข้าวนะคะงดลงซัวข้าวเดี๋ยวก็กลับขึ้นมาใหม่คือเก่านะจ๊ะแต่ว่าก็มาติดตามช่องนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักคำหน่อยเนาะเด่น0เน้น09 04 05และ09นะคะพี่น้องพูดแล้วจับให้เพื่อนพร้อมชุดวินเพื่อนนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนายเนาะแอดนายบอกว่าเด่น2ว่าสั่นพี่น้องจ้า99 90 19 10 12 22 20กับ29 220 920และ020นะจ๊ะสำหรับแนวทางของแอดนายเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณเด่น0กับ1 0 2 0 3 1 2และ13ตำลาว2/5/67นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเหนือเมฆดีอ่อนเด่น4กับ5นะจ๊ะ มี 960 48 49 40 58 59 และ 50 เหนือเมฆดีอ่อนเนาะ มากับพิจารณาตามเบิ่นได้กับพี่น้อง ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วถ้าเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะ เด่น5กับ6ฟัน6เนาะจ้า57 58 67 68 567 568 เน้นที่สุดคือ67กับ68นะจ๊ะ พิจารณานำเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มรำชีเด่น4นะคะพี่น้อง 40 41 43 45 47 และ 49 หนุ่มรำชี ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของคนคนสูตร เจาะตำลาวว่าสั่น 72 70 72 73 76 และ 79 เด่น 7 กับ 4 40 42 43 46 และ 49 นะคะพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มไปได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่นะคะ เลขเด่นงวดนี้ 57 52 97 และ 92 นะคะ ต่อไปเลยจ้า สูตร 3 ตัวเด่นบน 10 90 เด่น 0 กับ 1 9 1 0 901 นะจ๊ะ 7901 7910 2910 แสดงว่าเด่นล่าง 7 กับ 79 กับ 29 นะคะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะ เด่น 6 60 61 65 67 และ 68 5 68สำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะ อันนี้เป็นแนวทางบักหอยขั้นมาสั่นพี่น้องจ้าเด่นนะคะพี่น้องเด่น 8 กับ 9 เนาะเน้น 91 81 นะคะพี่น้อง เน้นที่สุดกับ118 11กับ18นะจ๊ะสำหรับแนวทางของออมบักหอยขั้นเนาะมากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มแอดมีเนาะแอดมีบอกว่าเด่น 8 84 87 88 47 47 487นะคะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะเด่น9กับ2เนาะจ้ะ42 924 124 194 16 19 24 6 2 63 64 และ 94สำหรับตำราวลุงนินมือนี้เนาะมากระจวดจาดนำเพิ่นใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปิดท้ายด้วยแนวทางของหนุ่มหน้าหวาเนาะหนุ่มหน้าหวาบอกว่า 71 74 75 อัด 72 กับ 76สำหรับแนวทางหนุ่มหน้าหวาเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพไม่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า